กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ได้เมนูต้มเป็ดปลาไหลนะครับนะมาครับกินข้าวน้ำกันโดนๆพ้อกันเที่ยเนาะช่วงนี้ครับเพราะว่าสุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดเป็นไข้มาครับก็เลยจัดเมนูต้มเป็ดปลาไหลครับมาสิกินข้าวแซ่บจักหน่อยเห็นว่าเอาไปของมักครับอืมอืมแซ่บขนาด <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นน้ำเป็นข่าวดังเนาะพวกอวดรวยเฮ้อผมพยายามเว้าตลอดนะพยายามสิเตือนสติตลอดว่ามันพวกขายครีมขายสบู่ขายนั่นมันสิรวยอีหลีบ่มันสิรวยปานนั้นบ่มันสิมีพวกนี้นะบ่เน้นขายสินค้าแต่เน้นคนมาลงทุนผมสิเว้าตลอดนะเว้าเตือนสติตลอดนะจนมื้อนี้ก็เป็นจั่งใดครับเห็นผลจนได้เนาะไม่เน้นขายสินค้าแต่เน้นหาคนมาลงทุนอืมสมหน้าบ่ <coughs> สงสารคนอีกหลายๆคนที่ถูกหลอกไปนะมื้อนี้ก็สิมาเว้าประเด็นนี้ล่ะสอนทำโซเชียลสอนทำสื่อ TikTok เล่น TikTok แปดสิบเก้าบาทร้อยบาทฟรีร้อยท่านแรกเขาได้หยังรู้บ่ครับสุดท้ายเขาสิยัดเยียดให้เจ้าเป็นสมาชิกของเขาสมัครซื้ออ่าสินค้าของเขาไปขายเรามีแม่ทีมมีลูกทีมมีบอสคอยดูแลเห็นบ่พอเจ้าไปซื้อปั๊บเจ้าก็อยากรวยคือเขาเห็นบ่ครับอืมนะก้างปลาไหลติดคออืม เขาก็อยากรวยคือเขา เขาขายได้เขาก็ต้องขายได้แม่นบ่ครับ เจ้าเบิ่งคนติดตามของเจ้า ของเขาคนติดตามเป็นล้านเป็นแสน ของเราคนติดตามบ่ถึงพัน ซื้อสบู่มาขายคือเขาร้อยก้อน อยากรวยคือเขา ลงทุนไปร้อยก้อน สิรวยบ่ครับ บ่มีทางรวยนะครับ ขายสบู่บ่มีทางรวย เจ้าต้องไปหาคนมาลงทุนนะครับ ไปตั๋วคนอีกต่อไปนะ เอาง่ายๆตั๋วคนมาลงทุน เจ้าจั่งสิรวย แค่ขายสบู่มันบ่รวยดอกครับนะ เพราะว่าสบู่มันก็บ่ได้เป็นที่รู้จักของตลาดนะ ต่อให้เจ้าไปยิงแอด ยิงแอดเป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็บ่ซื้อคือเก่า เพราะว่าเขาบ่รู้จักผลิตภัณฑ์ของเจ้า การยิงแอดก็คือ สามารถให้คนเห็นหลายของขึ้น เห็นสินค้าของเราหลายขึ้น สมมุติว่าเจ้าอยากให้คนเห็นสินค้าของเจ้าพันคนจั่งซี้ เจ้าก็เสียเงินห้าร้อยจั่งซี้ ไปยิงแอด คือโปรโมตสินค้านั่นแหละ มันจะมีแอดโปรโมตอยู่ เฟซก็สามารถยิงได้ TikTok ก็สามารถยิงได้ เฮ็ดเองได้นะครับ บ่ต้องไปจ้างเขา แต่เห็นก็เห็นซื่อซื่อนี่แหละ เขาสิซื้อสินค้าของเจ้าบ่ เพราะว่าสินค้าของเจ้ามันบ่เป็นที่ยอมรับของตลาดเนาะ เขาบ่รู้จักฮอดชื่อซ้ำนะ อือฮึ อยากให้ผู้ติดตามหลายๆยากหยัง โปรโมตเฟซ โปรโมต TikTok สามารถเฮ็ดได้ครับ อืม ผมพยายามเว้าตลอด เตือนตลอด บ่อยากให้ไปตกเป็นเหยื่อของเขา พวกนี้แต่งตัวดีเดะ พยายามอวดรวยเดะ แต่เอาจริงๆแทบสิบ่มีกินนะครับนะ เพราะหยัง เพราะให้ดูให้สมฐานะ ให้ว่าเจ้าของดูดี คนมาหลงเชื่อต่อไป ถ้าแต่งตัวมอซอเขาก็บ่เชื่อแม่นบ่เนาะ มันก็ต้องแต่งตัวมันดูดีต่อไป มันต่างจากแชร์ลูกโซ่ตรงที่ แชร์ลูกโซ่คือเอาเงินไปลงลงอย่างเดียวแม่นบ่ครับ อันนี้บ่ได้เอาเงินไปลงอย่างเดียวนะ อันนี้มีสินค้าให้ เจ้าก็เอาสินค้านั้นไปขาย หรือบ่ขายเอาไปใช้เองนะ เว้าหลายพวกขายอยู่เขาก็สิซังเอาเนาะ แต่ว่าก็ซังเดะล่ะ บ่ได้ง้อเดะล่ะ แซ่บอีหลี อ้าย ปลาไหลมันจ่อยอะ เพิ่นคือขังไว้หลายมื้อมันจ่อย หลายคนอาจจะว่า แต่ก่อนมักเบิ่งเจ้าอยู่แต่เดี๋ยวนี้เจ้าเว้าหลายโพด จ่มหลายโพด ไหนๆก็ <coughs> เข้ามาเบิ่งแล้วก็มันให้มีประโยชน์สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับนะ เบิ่งพันคน ฟังผมเว้าจากคนหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับนะ มีความรู้มีข่าวสารหยังก็มาดีๆหยังก็มาเว้าฟังมาแชร์ให้ฟัง เพื่อมันจะเป็นประโยชน์กับสังคมมั่ง อ๋อแซ่บหลาย อืม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ จะพบกับผมใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ